ทางการไฮพาสต่อสัญญาโมเมธนัชชารับเนาะๆห้าล้านบาท ทางการไฮพาสต่อสัญญาโมเมธนัชชา นัก volleyball หญิงไทยรับเนาะๆห้าล้านบาท วันที่ สิบเอ็ด เมษายน หกแปด หลังจากที่คิมจอง มินเฮดโค้ชของไฮพาสได้ออกมาให้สัมภาษณ์อย่างชัดเจนถึงความต้องการที่จะรั้งตัว โมเม ธนัชชาสุขสดดาวตบสาวชาวไทยไว้กับทีมต่อไปหากนักกีฬาไม่มีแผนการอื่นๆในอนาคต ล่าสุดเมื่อวันที่ สิบ เมษายนที่ผ่านมาสมาคม volleyball เกาหลี เค วี โอ ได้ประกาศรายชื่อนักกีฬาที่ได้รับการต่อสัญญาในโควต้าเอเชียของทั้งลีกชายและหญิงซึ่งเป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งสำหรับแฟน volleyball ชาวไทยเมื่อชื่อของโมเม ธนัชชาสุขสดปรากฏอยู่ในรายชื่อผู้เล่นที่ได้รับการต่อสัญญากับทีมโคเรียเอ็กเพรสเวย์ไฮพาสอย่างเป็นทางการโดยการต่อสัญญาครั้งนี้อยู่ที่มูลค่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐประมาณ ห้า ล้านบาท ธนัชชาสุขสดเริ่มต้นการผจญภัยในลีก volleyball อาชีพของประเทศเกาหลีใต้เป็นครั้งแรกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ โดยเธอได้รับโอกาสเป็นผู้เล่นในโควต้าเอเชียของทีมไฮพาสและสามารถสร้างผลงานได้อย่างน่าประทับใจด้วยการทำคะแนนรวม สามร้อยหกสิบห้า แต้มจากการลงสนามทั้งสิ้น สามสิบหก นัด อย่างไรก็ตามในช่วงก่อนเริ่มฤดูกาลถัดมาสโมสรได้ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงผู้เล่นในโควต้าเอเชียโดยเลือกที่จะไม่ต่อสัญญากับธนัชชาและดึงตัวยูนิสกาบาทิสตานักกีฬาจากคาซัคสถานโอนสัญชาติมาจากคิวบาผู้มีส่วนสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เซนติเมตรและสามารถเล่นได้ทั้งในตำแหน่งหัวเสาและบีหลังเข้ามาเป็นผู้เล่นใหม่แทนทว่าสถานการณ์กลับพลิกผันเมื่อบาทิสตาไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้ตามที่ทีมคาดหวังไว้และถูกยกเลิกสัญญาไปหลังจากการลงสนามเพียงสองนัดเท่านั้นด้วยเหตุนี้เองไฮพาสจึงตัดสินใจครั้งสำคัญในการดึงตัวโมเม ธนัชชากลับมาร่วมทีมอีกครั้งภายหลังจากการกลับมาสู่ทีมไฮพาสธนัชชาได้กลายเป็นกำลังสำคัญและเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญของทีมอย่างแท้จริงเธอสามารถทำคะแนนได้อย่างต่อเนื่องโดยทำไปถึง สามร้อยแปดสิบแปด คะแนนจากการลงเล่นเพียง ยี่สิบสี่ นัด ซึ่งคิดเป็นค่าเฉลี่ยสูงถึง สิบหกจุดสอง คะแนนต่อเกม และทำให้เธอขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ สิบสอง ของผู้เล่นที่ทำคะแนนสูงสุดในลีก นอกจากนี้ธนัชชายังแสดงให้เห็นถึงพัฒนาการในด้านอื่นๆ ด้วยการรั้งอันดับ เจ็ด ในสถิติรับเสิร์ฟยอดเยี่ยมและอันดับ สิบเอ็ด ในสถิติเสิร์ฟยอดเยี่ยมอีกด้วย